ถ้าคุณอยากรู้ว่าโปรสามารถทำอะไรได้บ้าง คุณเชิญไปดูกันได้เลย คุณก็สามารถจะก๊อปตัวละครใครก็ได้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง คุณก็จะสามารถเอารถกระโดดหนีตำรวจได้ ก็จะสามารถขโมยรถใครก็ได้โดยไม่ล็อกสักคัน คุณก็จะสามารถโดนกระทืบได้เช่นกันแต่ไม่ใช่ประเด็น ก็จะสามารถซ่อมรถตัวเองได้โดยไม่เสียเงินสักบาท ก็จะลอยเล่นบนฟ้าได้โดยไม่ต้องแคร์ใคร ก็จะเสกรถบัสเพื่อก่อกวนคนอื่นได้แบบชิวๆ และยังมีฟังก์ชันอีก 40 ฟังก์ชัน ตัวอย่างเช่น Aimbot หรือล็อกหัวแล้วมองคนในระยะไกล ปรับอมตะยกรถ วิ่งเร็วได้ วาร์ปได้ สไลด์ไม่จำกัด ต่อยหมัดเดียวตาย ล่องหน เปลี่ยนตัวละครและเปลี่ยนเสื้อผ้าเสกอาวุธต่างๆได้ พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้คือโปรตัวเดียวและตัวนี้เลยครับผม และวิธีการซื้อก็ให้ทุกคนเข้ามาใน Website แล้วก็มาที่หมวดหมู่ FiveM ครับ แล้วก็มาที่ฉีด FiveM แล้วก็ให้เลือกไปที่ Internal Function เรื้อนเต็มระบบ ตอนนี้กำลังลดราคา 50% อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับทุกคน